มาจ้ามาทำกับข้าวกันวันนี้ทำอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ มาแล้วก็โชว์ท่าฮิตหนึ่งนะคะนี่ก็คือกระทะใบใหญ่นะคะสำหรับผัดข้าวหรือว่าแกงอะไรได้นะคะไล่ได้ถ้วยเลยทีเดียวนะคะ มาถึงตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ ใส่เนยลงไปผัดกับกระเทียมให้หอม เมนูนี้ก็คงเป็นเมนูใดไม่ได้นอกจาก ข้าวผัดปูของเรานะคะ ผัดกระเทียมให้หอม จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปค่ะนี่ก็ประมาณห้าห้าคนกินนะคะ ห้าหกคนกินค่ะ ข้าวนี่ก็เป็นข้าวเย็นนะคะเราก็เยะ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 ให้มันสัมผัสความร้อนจากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะนี่ก็คือเป็นการผัดข้าวที่ถูกต้องนะคะ เราก็ใส่ไข่ลังข้าวนะคะ ไม่ได้ใส่ไข่ก่อนข้าวนะคะอ่าผัดให้ไข่เนี่ยเคลือบเม็ดข้าว ทั่วๆเป็นสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปให้ข้าวมันรวนนะคะ ไม่จะเป็นก้อนแล้วก็เคลือบด้วยสีเหลืองทองของไข่ นี่ นี่ก็เริ่มสวยเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่อ c เซสซอรี่นะคะแหล่งวิตามินและแร่ธาตุให้กับลูกๆของเรานะคะ แครอทมะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่นะคะ ผัดไปผัดไปนะคะ ให้เข้ากัน และก็ไฮไลท์ของงานนะคะ เครื่องปรุงข้าวซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลผงปรุงรส ใส่ไปนะคะ รสชาติกลางๆนะคะ อย่าให้เข้มข้นจนเกินไป พอข้าวผัดเรากินแบบคลีนๆนะคะ กระดกกระดกนิดนึงหลังจากนั้นเราก็ใส่ไฮไลท์ของงานนะคะ นั่นก็คือน่องปูของเรานั่นเองนะคะ ปูแพงนะคะ นี่แกะแล้วนี่ก็ซื้อมาถุงหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนี่ก็ใช้ประมาณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ใช้ซอยอย่างประหยัดนะคะ โคเลโคเลให้เข้ากัน จากนั้นเลเม็ดข้าวที่รวนค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยอยากให้เพื่อนๆได้มาดมกลิ่นจังเลยนะคะ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะ Eco Win นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ มีสีสันในเหลือกหลายสี จากนั้นเราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ตักเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ มีข้าวผัดแล้วเราก็ต้องมีน้ำซุปสดร้อนๆนะคะ แล้วเราก็ใช้หม้อเหล็กอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ขนาดประมาณสักสามถ้วย ในการทานนะคะแกงจืดค่ะวันนี้แกงจืดผักให้เด็กๆได้สดน้ำได้คลองคลองคอนะคะ มันฝรั่งใส่เข้าไปจ้า หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ แล้วก็แครอทใส่ลงไปนะคะ ต้มใส่เกลือเล็กน้อย ต้มให้เดือดนะคะ ใส่ผงปรุงรสด้วย ซีอิ๊ว เห็ดหอมนิดหน่อยนะคะ พอเป็นกระใสพอไปเล่มไปเล่มอย่าให้รสจัดจนเกินไปนะคะ จากนั้นค่ะ รอให้เดือดเกลือนิดนึงค่ะปลายช้อนแล้วก็ปิดฝามีฝาปิดทุกรุ่นเลยนะคะอ่าจากนั้นเราก็ใส่ เนื้อไก่ลงไปค่ะ เนื้อไก่นี้เราก็จะไม่เน้นมากนะคะ พอเป็นกระไซพอได้กลิ่นหอมของไก่ และเราก็ใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะ เปิดฝาแล้วก็ใส่ดมลงไปเลยนะคะ อ่า ปิดฝาอีกรอบรอให้เดือดจากนั้นเราก็ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ แล้วก็ไปกินได้เลยค่ะ